สวัสดีค่ะทุกคนน้องไมค์ค่ะ วันนี้นะคะ น้องไมค์ก็จะชวนทุกคนไปเที่ยวเก็บผลไม้นะคะสวนมะไฟเขาค้อกันค่ะ ซึ่งปีนี้นะคะมะไฟดกและคุณภาพดีมากๆเลยนะคะ เนื่องจากปีนี้อากาศดีมากๆเลยค่ะงั้นเดี๋ยวจะเป็นยังไงเราไปดูกันเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนมะไฟน่าทานมากๆเลยใช่ไหมคะลูกดกแล้วก็คุณภาพดีน่าทานมากๆเลยค่ะน้องวายก็ขอเชิญชวนนะคะให้พวกเราร่วมกันอุดหนุนนะคะมะไฟเขาค้อกันค่ะบอกเลยว่ารสชาติดีมากๆแล้วก็อย่าลืมอุดหนุนผลไม้ไทยกันด้วยนะคะผลไม้จังหวัดเพชรบูรณ์ก็มีหลายอย่างเลยค่ะมีทั้งลิ้นจี่มะไฟทุเรียนนะคะเราก็อย่าลืมอุดหนุนคุณลุงคุณป้ากันนะคะสำหรับวันนี้น้องไมค์ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ EP หน้าน้องไมค์จะพาทุกคนไปเที่ยวชมที่ไหนก็อย่าลืมติดตามกันนะคะ วันนี้น้องไมค์ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย